ระบบรัฐสภา ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ข่าวที่โด่งดังเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในขณะนี้คือ การได้มาซึ่งสมาชิก วุฒิสภาชุดปัจจุบัน การสอบสวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งและ DSI สรุปประมวลความ ได้แล้วว่า มีการฮั้ว การเลือกตั้ง ผู้สมัครสวเลือกกันเองถึง138คน พัวพันไปถึง คนที่ มีอำนาจ ทางการเมืองหลายต่อหลายคนพรรคการเมืองด้วย เป็นที่สนใจครับ เพราะ วุฒิสภาทรงความสำคัญ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี พิจารณาเรื่องสำคัญสำคัญตามรัฐธรรมนูญ ถ้าการได้มาไม่โปร่งใส ความชอบธรรมไม่มีครับ ผมจึงให้กำลังใจกกต.ได้โปรดดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว ส่งผ่าน ไปตามกระบวนการยุติธรรมของท่าน ไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง เพื่อพิจารณา การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าว ว่ามีการฮั้วกันหรือเปล่า ถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาแผนก คดีเลือกตั้งของประธานโทษครับ รับเรื่องสมาชิกวุฒิสภา138ท่าน ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ ผู้ทรงเกียรติต้องมีศักดิ์ศรีต้องชอบธรรม ถ้าไม่มีศักดิ์ศรีไม่ชอบธรรม เป็นสมาชิกวุฒิสภา ไม่ได้ครับไม่ได้รับความศรัทธาจากพี่น้องประชาชน สมาชิกวุฒิสภา เลือกฮั้วกันมาไม่โปร่งใส จะเรียกผู้ทรงเกียรติได้อย่างไร ประชาชนทั่วไทย เขาประณาม ให้กำลังใจนะครับ รีบๆดำเนินการเรื่องนี้เพราะ กระทบกระเทือนจิตใจ ของผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยครับให้กำลังใจครับกำจัดสวซึ่งมาจากการฮั้วกันออกไปจากกระบวนการของระบบรัฐสภาชุดปัจจุบันครับ